สวัสดีครับผมอาจารย์เทพมังกรทองอภิมหาเศรษฐีวันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของดวงในช่วงเดือนเมษายนตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงสามสิบ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง สำหรับท่านที่เกิดในราศีพิจิกแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวฝากนิดนึงสำหรับท่านที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวกับอาจารย์เทพมังกรทอง อภิมหาเศรษฐี ก็ add ไลน์ ไอ ดี มาที่เบอร์โทรศัพท์ของอาจารย์ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า แปด แปด อีกครั้งนะครับ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า แปด แปด ค่าครูก็ตามศรัทธา นะแล้วอาจารย์ดูดวงแบบถอดไพ่ยี่สิบสี่ เอาเดี๋ยวเรามาว่ากันเลยแล้วกันสำหรับชาวราศีพิจิกเป็นไงแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวพูดถึงพื้นดวงพื้นชะตาเขาก่อนเป็นไงลักษณะลักษณะนิสัยใจคอสำหรับชาวราศีพิจิกเป็นราศีแมงป่อง ถามว่าแมงป่องมีพิษสงร้ายกาจไหมโอ้ใช้ได้ทีเดียวเชียวนะอืมเขาเรียกว่าเป็นแมงป่องเนี่ยมีทั้งศัตรูแล้วก็มีทั้งมิตรแต่พอความโตโตขึ้นเก๋าขึ้นเป็นรุ่นใหญ่มากขึ้น สภาวะจิตใจจะเขาเรียกว่าจะสามารถควบคุมตัวเองได้นะมองอะไรเขาเรียกว่ามองค่อนข้างที่จะขาดนะมองทะลุโปะโปะนะ แล้วคนที่เป็นเป็นศัตรูนะ สุดท้าย ก็ต้องมายอมซีโรราบให้กับชาวราศีแมงป่องเพราะอะไร ยิ่งแก่ยิ่งเก๋านะเก๋าทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเป็นอย่างนี้นะละขาแล้วก็เรื่องของการทำมาหากินชาวราศีแมงป่อง มีการวางแผนมีการวางเป้าหมายของชีวิตชัดเจนนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจเรื่องของการเรียนเรื่องของอะไรก็แล้วแต่เรื่องของการลงทุนเขาเรียกว่ามีเป้าหมายชัดเจน แล้วก็เป็นคนที่ชอบอิสระนะไม่ชอบการถูกบังคับขู่เข็นนะบางคนอาจชอบ ไม่พูดกูก็ไม่ทำนะต้องบังคับถึงจะทำแต่ชาวราศีพิจิกเนี่ยอย่าไปพูดอย่าไปพูดจู้จี้จุกจิกน่ารำคาญนะไม่ทำในละขาเผลอๆถ้ามีลูกน้องก็อย่าไปจ้ำจี้จ้ำไชพูดทีรู้พูดทีเดียวรู้เรื่อง นะสมมุติว่าไอ้ต๋องแกล้งนี่หน่อยสิ ทีเดียวแล้วดูซิมันทำไหมเดี๋ยวทำสำเร็จนะแล้วชาวราศีพิจิกเป็นคนค่อนข้างฉลาดอืมนะและบุคลิกมีความสลับซับซ้อนทีเดียวนะถึงจะเป็นหัวหน้าคนถึงจะเป็นใหญ่เป็นโตนะ ชาวราศีพิจิกบางครั้ง มีความเป็นเด็ก หมายความว่าไง มีความเป็นเด็กค่อนข้างสูงถ้ามองไม่เห็นภาพอาจารย์อาจารย์จะให้เห็นภาพเลยสมมุติว่าเป็นนายกถ้าเป็นนายกแบบลุงชวนใช่ไหมอืม ลุงชวนเพราะว่าแก่กว่าอาจารย์แยะโคนะอย่างลุงชวนเนี่ยมีสภาวะถึงจะอายุรุ่นใหญ่แล้วนะแต่ก็ ยังไงเขาก็ดูดูเป็นเดี๋ยวก็เรียกผู้ใหญ่แบบผู้ใหญ่บุคลิกแบบผู้ใหญ่แต่ถ้าเกิดผู้ใหญ่อีกบุคลิกหนึ่ง อย่างเช่น ถ้าใครจำ อ่าน้าชาติน้าชาติชายทุนวันนะเรียกน้าสมัยก่อนเพราะแกก็เลี้ยวไปนานแล้วนะคนนี้เป็นผู้นำประเทศก็จริงแต่มีความเป็นเด็กสูง ชอบเล่นนะเป็นคนที่ร่าเริงแต่สุดท้ายเป็นไง ไอ้เหี้ยโดนยึดอำนาจไม่เป็นไรที่รักขาบ้านเรายึดยึดกันจนชินไม่เป็นไรนะน้าชาติเนี่ยมีความเป็นเด็กนะน้าแอดเนี่ยก็มีความเป็นเด็กสูง นะถึงแก่ยังไงถึงจะรุ่นใหญ่ยังไงก็ยังชอบอะไรที่มันมีความเป็นเด็กอยู่ขับฮาร์เลย์ชอบการท่องเที่ยวชอบการอิสระเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวจะยาวเหยียดนะแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าอยากรู้อยากเห็นตลอดเวลาอะไรใหม่ๆนี่เขาเรียกว่าจะเชยชม นะแล้วก็เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหวยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลอตเตอรี่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบาคาร่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่แม่งมีความเสี่ยงความเสี่ยงชอบนะแต่เสี่ยงแล้วเสี่ยงเสี่ยงแล้วดีไหมส่วนใหญ่โดนแดกเลยละค่ะอืมนะแล้วส่วนเรื่องของความรัก เจ็บเพราะความรักบ่อยเพราะเป็นไร รักแล้วทุ่ม รักเราให้หมดใจดูเหมือนมีเสน่ห์ดูเหมือนเป็นคนมีเขาเรียกว่ามีความแพรวๆในเรื่องของเสน่หานะแต่จริงๆถามว่ารักใครรักจริงไหมรักใครรักจริงนะดูเหมือนเป็นคนเจ้าชู้แต่ไม่เป็นไรนะไม่มีอะไรนะอืมแต่ส่วนใหญ่จะเจ็บเจ็บเพราะอะไรให้ใจหมดแล้วว่าไงรักขาพอได้จัดเตียงจัดตับกันใช่ไหมส่วนใหญ่โดนเทโดนทิ้งนะไม่ว่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมียนะถามเจ็บแล้วจำไหมก็จำบ้างไม่จำบ้างนะพอแผลเริ่มหายไปไงกูขออีกสักรอบนึงไอ้เหี้ยเริ่มคันแล้วที่รักขาเริ่มคันหัวแล้วนะก็จัดกันอีกแล้วก็เจ็บอีกเป็นอย่างนี้อ่ะขั้นตอนนี้ก่อนแล้วกันแล้วเรื่องของอนาคตภายภาคหน้านะชาวราศีพิจิกถ้าตั้งอกตั้งใจทำดีๆตั้งเป้าหมายดีๆนะถ้าตั้งเป้าหมายอยากจะรวยก็จะรวยละค่ะอ่ะทำนี้ก่อนแล้วกันอ่ะหลังจากนี้อาจารย์พูดถึงเรื่องการพยากรณ์ตั้งแต่วันที่สิบหกถึงสามสิบเป็นไงไพ่ขึ้นมาแล้วนะโอ้เถิดเทิงทีเดียวละค่ะอืมในช่วงนี้อย่าพึ่ง ไพ่ขึ้นมาชัดมากช่วงนี้ถ้าร่วมหุ้นลงทุนกับใครนะ จะเจ็บตัว แต่ถ้าทำธุรกิจส่วนตัวไม่เป็นไรนะ ทำธุรกิจส่วนตัวไม่เป็นไร ถ้าทำธุรกิจเป็นหุ้นส่วน ถ้าห้าไม้เท้าขึ้นมาถือว่าไม่ดีนะไม่ดีเพราะอะไรขึ้นมาด้วยแล้วเป็นไงตีคู่มากับหกเหรียญหรือว่าห้าเหรียญพวกนี้ไม่ดีนะถ้าทำธุรกิจแล้วร่วมหุ้นลงทุนก็ถือว่าก็เรียกว่าจะโดนโกงโดนเอาเปรียบนะแต่ถ้าเกิดเป็นธุรกิจส่วนตัวเป็นไงโอ้โหแจ่มนะ แจ่มนะแต่ก็มีสามไม้เท้าอยู่นะงานที่จะต้องออกต่างประเทศงานที่จะต้องมีการติดต่องานที่จะต้องมีการตัดสินใจอะไรแล้วแต่เขาเรียกว่าถามว่าดีไหมดีสำหรับธุรกิจส่วนตัวนะขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ได้หมดนะ ร่วมหุ้นลงทุนบอกไปแล้วว่าให้ระวังนะแล้วการลงทุนถามว่าเป็นไปตามเป้าหมายไหมแน่นอนที่ละขานะแล้วถ้าทำธุรกิจ โยงธุรกิจของตัวเองหรือไม่ช่วงนี้จะถูกโฉลกกับเพศหญิง นะถ้าได้ไพ่ราชินี ได้ไพ่ราชินีขึ้นมาราชินีถือไม้เท้านะอาจารย์บอกเลยว่าถ้าทำธุรกิจกับผู้หญิงคู่ค้าเป็นผู้หญิงนะโอ้ระเบิดเถิดเทิงที่ละขาแบบนี้นะการเงินการทองวิ่งมาไหลไม่หยุดนะอืม จะว่าไปแล้วถามว่าช่วงนี้ดีไหมมันก็ดีนะอาจารย์บอกว่าดีแต่ก่อนหน้านี้ถามว่าดีไหมโอ้โหเฮียนะเป็นงี้นะตกงานหลายๆท่านตกงานยาวเหยียดมาจนถึงขณะนี้นะใครทำเป็นข้าราชการก็ถูกกลั่นแกล้งอยากจะได้ทีเป็นไงอยากจะได้ขั้นอยากจะได้เงินเดือนก็ต้องรอนะจะได้ขาด ขนาดมีคนฝากฝังให้แล้วมีพวกมีพ้องอยู่ก็ยังไม่ได้นะความรักเป็นไงดูเหมือนจะดีนะคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วโอ้โหคุยกันมาปีสองปีกะเอานะปีนี้ต้องบินมาสักหน่อยละตัวผู้จะบินมาโยโย่ตัวผู้เสือกหายหัวไปเป็นงี้นะ กะว่าเต็มที่แล้วคืนนี้อาบน้ำปะแป้งรอเลยเชียวนะกะยังไงกูเสียตัวแน่นะอีกสามวันเดี๋ยวไปรับมันเดี๋ยวไปรับมันที่ดอนเมืองแต่สุดท้ายเป็นไงไอ้เหี้ยอยู่ก็หายไปเป็นไงนะทำธุรกิจส่วนตัวก็ขาดทุนอืม จะกู้เงินแบงก์มาลงทุนต่อยอดก็ไปไม่ต่อไปต่อไม่ได้อ้าวถามว่าเป็นเรื่องของอดีตถามถามว่าช่างมันไหม Let it be ที่รักขาช่างแม่งนะเป็นงี้นะอืม แล้วมีเรื่องอีกอย่างหนึ่งนะช่วงนี้บริวารอาจจะทำเรื่องเดือดร้อนมาให้นะมีเงินไหลออกเกี่ยวกับเรื่องอะไรลูกหลานบริวารนะจะทำความเดือดร้อนให้แต่ถามว่าป้องกันได้ไหมเมื่อฟังคลิปนี้เสร็จก็ดูเอานะถ้ามันอยากจะออกไปข้างนอกใช่ไหม มันอยากจะเบิกตังค์ล่วงหน้าก็เผาๆก่อนไอ้เหี้ยไอ้แดงไอ้ด่างไอ้ดอนช่วงนี้มึงอย่าเพิ่ง มึงอย่าเพิ่งไปไหนไกลนะเพราะว่าอะไรกูเพิ่งเช็คดวงอาจารย์เทพมาบอกว่าพวกมึงเนี่ยเหี้ยมันจะเจ็บตัวก็อย่าเพิ่งให้พวกเขาออกไปอย่าเพิ่งให้ออกไปนะเป็นอย่างนี้ แล้วเรื่องของความรัก เรื่องของความรักชาวพิจิกนะช่วงนี้ถามว่าโอเคไหมถือว่าแจ่ม ถือว่าแจ่มนะคนที่มีคู่อยู่นะแต่ไม่ต้องกระดิกอะไรมากนะนิ่งๆไว้ก่อนอยู่นิ่งๆอาจจะเขาเรียกว่าเอ่อไม่หือไม่อืออาจจะดูแล้วมันไปยังไงต่อไม่ได้ก็ลองอยู่นิ่งๆนะบางคนอาจจะรอผัวเก่ารอเมียเก่าอยู่นะอยากจะได้ผัวเก่าเมียเก่าคืนทำไงอยู่นิ่งๆนะบางครั้งการที่เราอยู่นิ่งๆอยู่กับตัวเองเนี่ยมันทำให้เราคิดย้อนหลังได้นะ ก่อนหน้านี้ไอ้เหี้ยตอนที่เราจีบกันใหม่เป็นไงวะอ๋อไอ้เหี้ยน้ำก็เปิดให้กูแดก นะหลังๆเป็นไง มันให้กูเปิดให้แดก นะเป็นงี้ไม่ได้นะตัวผู้ไอ้เหี้ยมันต้องเสมอต้นเสมอปลายนะ แรกๆก็ดีเปิดประตูให้หลังๆเป็นไง ไม่เปิดแถมเสร็จปิดประตูใส่หน้ากูอีกนะอย่างนี้ก็ไม่ได้ไอ้เหี้ยช่วงแรกโปรดีหลังๆมาลด speed ไม่ได้นะที่รักขาอืมแล้วช่วงนี้ถ้ามีโอกาสอาจารย์คิดว่าแม่งคงหลุดโควิดไปแล้วอะนะมีโอกาสให้เดินทางให้ไปท่องเที่ยวกับเพื่อนๆบ้างนะเพื่อนเก่าๆจะเจอเพื่อนเก่าๆจะเจอคนรักเก่าจะเจอหัวหน้างานเก่าๆนะจะติดต่อกลับมาแล้วเป็นไงลองไปเที่ยวลองไปปาร์ตี้ดูซินะแต่ก็ต้องหมดโควิดก่อนนะเดี๋ยวจะโดนจับนะเดี๋ยวรัฐบาลจะสั่งขังที่ละขาอืมมีเกณฑ์โยกเกณฑ์ย้ายเกณฑ์โยกเกณฑ์ย้ายดีไหมดีบางคนอาจจะต้องย้ายบ้านบางคนอาจจะย้ายที่ทำงานบางคนผัวอยู่ที่หนึ่งเมียอยู่ที่หนึ่งจะได้โยกได้ย้ายไปอยู่ด้วยกันนะเจอกันแล้วทำไงโอ้โหก็ห้ามหันเขาสิห้ามหันกันเลยนะเจอหน้าก็แจกกันเข้านะและหลายคนไม่ได้ต่อโปรเลยสัญญาณเริ่มต่ำนะโปรก็ไปต่อไม่ได้ แล้วใครติดปัญหาเรื่องของการเดินทางขอวีซ่าไม่ผ่านนะบางคนอาจจะอยู่ต่างประเทศแล้วก็กลัวเขาเรียกว่าจะอยู่ต่อดีไหมหรือว่ายังไงจะย้ายร้านดีเปล่าช่วงนี้บอกได้เลยว่าเดินทางแล้วดี นะ บางคนอาจจะต้องเฮ้ยโอ้โหอาจารย์บอกว่าเดินทางไอ้เหี้ยกูถูกส่งกลับแน่เลยไม่ใช่นะนะอาจารย์บอกว่าถ้าใครทำงานอยู่ต่างประเทศถือว่ายังอยู่รอดปลอดภัยอยู่นะระวังคนรอบข้างเอาปัญหามาให้นะพิจิกอาจารย์ทำนายในช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่ามันไม่มันไม่แจ่มไม่ไม่ไม่เท่าไหร่นะโอเคอาจจะมีเป็นเรื่องของชาวบ้านนะเป็นเรื่องของชาวบ้านแต่ถามว่าตัวเองโอเคไหมเรื่องของตัวเองก็โอเคอยู่นะใครที่อยากจะซื้อหวยนะช่วงนี้ อาจารย์คิดว่ามันคงจะไม่คงจะไม่เลทแล้วนะช่วงนี้จะถูกหวยใหญ่ละขาถูกหวยใหญ่แบบไหนเออเขาเรียกว่าให้ตามเลขเก่าๆนะให้ตามเลขเก่าๆให้เขาเรียกว่าถ้าเกิดตามเลขเก่าแล้วยิ่งฝันยิ่งแม่นยิ่งฝันยิ่งแม่นอย่างนี้นะอ้าวนะอาจารย์บ้าไปแล้วการงานการเงินความรักความรักช่วงนี้ถามว่าโอเคไหมที่ผ่านมาโอเคดูเหมือนจะใช่แต่ไม่ใช่ ในช่วงนี้ ก็อย่าเพิ่งตัดสินใจนะถ้ามีไพ่มีไพ่ความรักขึ้นมาก็จริงโอเคอาจจะขึ้นมาเก้าถ้วยเก้าถ้วยอาจจะตีไปว่าเรื่องของเพศที่สามเพศที่สี่แต่อาจารย์คิดว่าแม่งเป็นเพศปกตินะอาจจะไปเจอเขาเรียกว่าอืมอาจจะไปเจอคนที่ ชอบ รสนิยมจัดแม่งสองเพศแบบนี้อ่ะนะได้ทั้งผัวทั้งเมียอาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้หรืออาจจะเป็นเกย์เกย์คิงเกย์ควีนรอดได้ แบบนั้นนะถามว่าโอเคไหมยังไม่โอเคเท่าไหร่นะอาจจะเรียกเข้ามาแล้วอาจจะทำให้เรามีปัญหาได้อ่ะตอนนี้ก่อนละกันนะอืมแล้วส่วนสาย dark สาย dark หมายความว่าไง ใครที่ทำธุรกิจ เอ่อผิดกฎหมายสำหรับบ้านเรานะแต่บ้านอื่นเมืองอื่นถูกกฎหมายหมดแล้วอืมใครที่ทำแชร์ใครที่ทำหวยนะใครที่เปิดโต๊ะบงโต๊ะบอลอะไรพวกนี้อาจารย์ดูแล้วว่าถามว่าการเงินดีไหมช่วงนี้การเงินการทองจะไหลเวียนดีนะการเงินจะก็รับเงินเป็นกอบเป็นกำแต่ก็ระวังเรื่องสุขภาพแล้วก็ข้าวของหายด้วยเสียหายด้วยแล้วก็ข้าวของหายนะอาจจะลืม ช่วงนี้อาจจะโอ้โหรู้สึกว่ากินยาหนักไปหน่อยเพราะอะไรโควิดแดกละขานะอ้าวคงไม่มีอะไรแล้วสำหรับชาวราศีพิจิกหลังจากนี้อาจารย์ขอพูดถึงเรื่องอะไรเออใครที่มีที่มีทางแล้วขายไม่ได้นะมีบ้านมีช่องอยากจะเซ้งร้านอยากจะขายหรือว่าทำธุรกิจก่อสร้างรับเหมาอะไรพวกนี้เอามาลงที่เพจของอาจารย์ เพจชื่อว่าบ้านที่ดินมหาเศรษฐีอีกครั้งนะครับบ้านที่ดินมหาเศรษฐีเอามาลงเอามาลงไว้ที่เพจของอาจารย์นะแล้วอาจารย์จะช่วยแชร์ให้อ่ะก็ใครเอามาลงแล้วก็แชร์กันด้วยทีละขาชาวโลกเขาจะได้รู้จักเพจนี้นะเราก็จะได้ขายที่ขายทางได้มีชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อเอาให้ชัดนะอ่ะท่านนี้ก็แล้วกันนะแล้วก็ไม่มีการเสียสตุ้งสตังค์ใดๆทั้งสิ้นนะอืมหลังจากนี้อาจารย์ขอพูดถึงเรื่องอะไรไม่มีเรื่องของการอ่าไม่มีเรื่องของการพยากรณ์แล้วนะทีละขาหลังจากนี้อาจารย์จะพูดถึงเรื่องอะไร จะพูดถึงเรื่อง ทำไมอาจารย์เทพถึงผลิตกระเป๋าแบบนี้มาเอามาให้พวกเราบูชากันอืมมันมีสตอรี่อยู่ว่า ตอนที่อาจารย์เล่นดนตรีอยู่แถว สีลมใช่ไหมมันจะมีที่อาจารย์เล่นน่ะมันติดกับซอยธนิยะนะอันนี้อาจจะฟังไปเรื่อยแล้วทำไมอาจารย์ถึงถึงถึงต้องทำกระเป๋า ทำกระเป๋าทรงยาวหนังแท้ขึ้นมา ช่วงที่เล่นดนตรีอยู่แถวสีลมอ่ะเรียกว่าสีลมแล้วกันเพราะแม่งติดกันหมด สถานที่ทำงานของอาจารย์ชื่อว่าร้านโรดเฮาส์นะเป็นตึกสามชั้นอาจารย์ก็เล่นอยู่ประมาณสักสิบปีมันติดอยู่กับซอยธนิยะเป็นชาวญี่ปุ่นเขาเรียกว่าเป็นเมืองหลวง ของญี่ปุ่นในเมืองไทยนะแล้วถัดไปก็เป็นอะไรเป็นพัดพงก็อยู่โซนนั้นอ่ะอยู่แถวนั้นอาจารย์เล่นมาประมาณสักสิบปี ช่วงนั้นถามว่าเล่นดนตรีชีวิตดีไหมโอ้โหเงินเดือนแม่งนะตกวันละตกวันละพันนะสมัยก่อนนะถามว่าดีไหมดีหักค่านู่นค่านี่ก็เหลือสองหมื่นกว่าบาท ถามว่าพอใช้ไม่พอไม่พอนะเพราะลูกแม่งแย่นะอาจารย์พี่เก่งลูกแม่งก็แย่จัดทำไงดี เล่นมาสิบปีไอ้เหี้ยชีวิตไม่ดีขึ้นเลยว่ะ คิดไปคิดมาไปเป็นอาอาจารย์สอนสอนดนตรีที่ยามาฮ่าก็ไม่รุ่งอดหลับอดนอนเงินก็ไม่พอไอ้เหี้ยใครก็แดกเพราะอะไรไม่ได้หลับไม่ได้นอนมีอยู่วันหนึ่งขณะที่อาจารย์เดินทางไปทำงานอาจารย์ก็ทำยังไงดีว่าแม่งก็คิดไปเรื่อยหลังจากขณะที่เดินเดินทางไปนะอาจารย์ก็นั่งรถตู้จากแถวบ้านอาจารย์นี่แหละ นั่งไปนั่งรถตู้แล้วอาจารย์ต้องไปลงที่ไหนไม่ลงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิก็ต้องไปลงแถว แยกรัชดานะแล้วรัชดาตอนนั้นเซ็นทรัลพระรามเก้าเปิดใหม่ๆแล้วก็การที่อาจารย์ต้องไปต่อรถจากจากรัชดาไปสีลมเนี่ย ต้องต่อ เอ็ม อาร์ ที ต่อ เอ็ม อาร์ ที ใช่ไหมแล้วอาจารย์ทำไงอาจารย์ก็ วันนั้นไปลง แถวอสมทก็คือแยกรัชดาแล้วอาจารย์ก็เดินไปเดินเดินเดินเข้าไปในเซ็นทรัลเพื่อจะลงไปชั้นชั้นใต้ดินของเซ็นทรัลใช่ไหมเพื่ออะไรเพื่อจะไปต่อรถ เอ็ม อาร์ ที อาจารย์ก็ไปแล้ววันนั้นไปถึงก่อนเวลาไม่อยากไปถึงที่ทำงานเร็วใช่ไหม อาจารย์ก็เดินเล่นสักพักหนึ่งก็เลยส่วนใหญ่อาจารย์เดินเข้าร้านหนังสือ ไปเจอหนังสือเล่มหนึ่ง อ่าหลายเล่มอะแต่ไปสะดุดเล่มนี้ ถ้ามันง่ายขนาดนี้อาจารย์ก็ล่อมาเล่มหนึ่งนะ อาจารย์อ่านเสร็จปุ๊บอ่านด้านหลังด่านด้านหลังเช็คด้านกลางนิดๆหน่อยๆอาจารย์ก็จัดมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วอาจารย์อ่านปรับอ่านอยู่สามรอบอ่านจนเข้าใจทำความเข้าใจมาแล้วว่าอ๋อสิ่งที่เขาให้ทำเนี่ยมันคืออะไรบ้างนะที่ชัดๆคืออะไรกดคูณสองร้อยเท่านะอาจารย์จำได้สนิทใจเลย ในช่วงที่อาจารย์มีเงินอยู่ สองหมื่น กว่าบาทกดกดกดคูณสองร้อยเท่าหมายความว่าไงถ้าวันนี้เราใช้กระเป๋า ทรงยาวนะเนี่ยมาทรงยาวนะ ราคาหลักหมื่นอ่ะ สมมติว่าซื้อมาหมื่นกว่าบาทเกือบ สองหมื่น ปีนึงจะหาเงินได้หลักล้าน ถามว่าพอไหมพอใช้พอใช้แน่นอนนะแต่ถ้าเกิดใช้กระเป๋าหลักพันถามว่าได้ไหมได้หลักแสนไม่พอใช้นะแล้วกดกดมันถามว่ามีหลายกฎไหมไม่แยะนะแต่แค่เขาบอกว่าถ้าคนเราใส่ใจเรื่องของการเงินการทองนะการเงินการทองก็จะอยู่กับเรามันจะอยู่กับคนที่รักมันเป็นอย่างนี้นะ แล้วกระเป๋าสตางค์สำหรับชาวญี่ปุ่นที่อาจารย์อ่านนี่เป็นหนังสือความเชื่อของชาวญี่ปุ่นและคนจีนนะอืมถ้าวันนี้เราอยากมีชีวิตที่ดีแล้วเปลี่ยนฐานะทางการเงินให้ได้ผลนะเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ทรงยาว แล้วยี่ห้อสุพิชยานะดีเพราะอะไรต้องเป็นหนังแท้ละค่ะนะแล้วช่วงนี้อาจารย์บอกเลยว่าเดี๋ยวขอเท้าความหน่อยนึงในช่วงที่อาจารย์เล่นดนตรีใช่ไหมอยู่แถว ที่ร้านอะนะร้านโรดเฮาส์อาจารย์ก็ สังเกตว่าในซอยธนิยะมันมีแต่ญี่ปุ่นคลาคล่ำไปด้วยชาวญี่ปุ่นใช่ไหมอาจารย์ก็สังเกตหลังจากที่อ่านหนังสือมาแล้วดูซิว่าไอ้คนญี่ปุ่นที่แม่งเขียนตามหนังสือแม่งจริงไหมอาจารย์ก็เล่นดนตรีไปด้วยอาจารย์ก็โหยหวนใช่ไหมเล่นคนเดียวอ่ะช่วงนั้นน่าจะสองคนกับนักร้องหญิงนะเอออาจารย์ก็นั่งร้องเพลงไปครวญครางครวญครางไปก็สังเกตโอ้โหไอ้เหี้ยมันมีญี่ปุ่นเดินมากลุ่มหนึ่งก็ส่วนใหญ่จะบ่อยนะเห็นจนบ่อย คือเขาจะถือกระเป๋าแบบเนี้ยถือเลยเป็นผู้ชายนะคนไทยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยกระเป๋าทรงยาวมันเหมาะกับผู้หญิงไม่ใช่นะแต่คนญี่ปุ่นคนจีนใช้กระเป๋าทรงยาวแบบนี้แล้วอาจารย์บอกเลยว่าคนที่แม่งนั่งหัวโต๊ะหรือคนที่จ่ายตังค์ส่วนใหญ่ใช้กระเป๋าทรงนี้ เป็นแบบนี้เสมอนะแล้วคนที่จ่ายจ่ายตังค์ก็จะอยู่หัวโต๊ะแล้วกินทีมื้อหนึ่งแม่งลอกกันเกือบแสนเพราะ
กระเป๋าสตางค์สุพิชญา เสริมดวงเรียกทรัพย์ ยิ่งถือยิ่งปัง ยิ่งใช้ยิ่งรวย ธุรกิจราบรื่น เรียกลาภเก็บเงิน
ร้านนั้นไม่ใช่ถูกๆนะที่ราคา ไม่ถูกนะแล้วมันเป็นย่านที่เจริญมากนะพวกนี้เขาจะแบ่งชนชั้นวรรณะนะถ้าเกิดฝรั่งอีกระดับหนึ่งจะไปอยู่แถวตอกข้าวสารอีกระดับหนึ่งสุขุมวิทระดับไฮโปรไฟล์ขึ้นมาหน่อยสุขุมวิทกับสีลมเนี่ยใกล้เคียงกันเป็นฝรั่งนักธุรกิจนะอ้าวก็อาจารย์ก็รู้สึกเฮ้ยกูเริ่มเชื่อแล้วว่ะไอ้เหี้ยแม่งใช้จริงว่ะอาจารย์ก็เริ่มเชื่อเริ่มเชื่อขึ้นมานิดๆแต่ถามว่าเชื่อหมดใจไหมเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แล้วอาจารย์ก็ เชื่อมันเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งจนวันหนึ่งเพื่อนอาจารย์เอ่อสามเดือนแรกบอกเลยว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับอาจารย์เลยชีวิตชีวิตไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยการเงินก็สะดุดอยู่แบบนั้นนะ เดือนที่สี่ตั้งแต่ซื้อกระเป๋ามานับเลยเดือนที่สี่เพื่อนอาจารย์โทรมาชวนไปทำ YouTube ชวนทำ YouTube ใช่ไหมอ่าแม่งก็โทรหาอาจารย์เอ้ยไอ้ตูมอาจารย์เรียกตูมใช่ไหมอืมบอกไอ้ตูมมึงทำ YouTube กูปะล่ะอาจารย์เอาดิไอ้เหี้ยได้ตังค์อ่ะกูจัดแม่งหมดอ่ะอาจารย์ก็เริ่มลงมือทำ YouTube นะอยู่ๆอ่ะบางสิ่งบางอย่างแม่งโดนบันดาลใจให้เพื่อนเรามาชวนเราทำแบบนั้นอ่ะจนเราได้เงินนะเดือนแรกไม่เห็นเงินนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเดือนที่สองเงินเงินจาก YouTube วิ่งเข้ามาหาอาจารย์ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเฮ้ยไอ้เหี้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ ถามว่าเชื่อไหมเจ็ดสิบแปดสิบแล้วเดือนที่สองวิ่งเข้ามาอีก สองหมื่นหกพัน เดือนที่สาม สามหมื่นกว่าบาทนะแล้วอาจารย์ซื้อกระเป๋าใบนั้นน่าจะตกอยู่ประมาณ หมื่นหก หมื่นเจ็ดพัน ถ้าจำไม่ผิดนะซื้อที่เซ็นทรัลนะนะเป็นกระเป๋าที่แพงที่สุดในในในชีวิตอาจารย์เลยแต่ก็ต้องซื้อเพราะอะไรเพราะเชื่อเชื่อในเรื่องของของตำราถามว่าเชื่อแล้วคุ้มไหมโอ้โหตอนนี้การเงินการทองอาจารย์ไม่ต้องพูดดีกว่า สบายสบายนะมันเกิดจากความเชื่อที่เราเชื่อแบบนี้นะแล้วช่วงนี้กระเป๋าอาจารย์เทพ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทจาก หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทโอ้โหแม่งถูกโคตรๆตามนี้นะสุดท้ายนี้ขอให้ท่านที่เกิดในราศีพิจิกจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีสวัสดีค่ะ